จะย่อแล้วลองต่อได้ไหม ใช้กลยุทธ์ไหนดีพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ค่ะ คุณดอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ย่อนิดเดียว สู้ไม่สู้เนี่ยจะ open long จะ
ครับ
open long สู้แล้ว
ก็อ๋อโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนลืม
ได้เลยค่ะ เปิด gap ขึ้นมาเลยสำหรับตัวของซีรีส์อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวดูภาพของเซตก่อนก็ได้คุณลอง
อ่าครับ มา
1,280 ขึ้นมาชนแล้วย่อ
ครับ
ย่อก็ย่อนิดเดียว วันนี้นะเท่าที่พี่ดูจากบทวิเคราะห์นะ
ครับ
ทุกคนให้กลับมาที่ตัวเลข 1,280 หมดเลยนะ
ครับผมครับครับก็ถือเป็นเรียกว่าโครงสร้างนะครับพยายามกลับขึ้นมาเป็น sideway up นะครับเพราะว่าจุดต่ำเนี่ยมันยกตัวสูงขึ้นนะครับของตัว SET Index นะครับ ในขณะที่ตัวของแนวรับนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็ mark จุดนะครับเอาไว้ที่ โซนนี้เลยนะครับเขียนตัวเลข 1,250 นะครับ SET Index ไม่ควรหลุดนะครับเพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยมันเสี่ยงนะครับที่จะจบรอบของขาขึ้นในภาพใหญ่นะครับซึ่ง การดีดกลับสำหรับรอบนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่ SET Index ลุ้น High ใหม่นะครับที่บริเวณ 1,300 นะครับสำหรับตัวของ SET Index นะครับแล้วก็กำหนดให้ 1,250 เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญสำหรับรอบนี้ครับผม
ขึ้นมาบนความคาดหวังเรื่องของการลดดอกเบี้ย ในวันนี้
ครับใช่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  ครับทีเนี้ยตัวของ SET Index นะครับในตอนนี้เนี่ยมันมีเรียกว่าแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ย
SMA
200 วันนะครับที่กำลังทดสอบอยู่นะครับแบบ SMA ก็คือ Simple Moving Average เนี่ยที่บริเวณ 1,268 1,270 ตรงนี้แหละครับถามว่า
ครับผม
มันจะข้ามได้ไหม <laughs> ก็มีโอกาสนะครับ
คุณลองว่าข้ามได้ไหม เพราะถ้าข้ามได้มันจะเปลี่ยนเลยนะ
มันจะติดมา
ภาพมันจะเปลี่ยนเลยนะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าข้ามได้ไหมเนี่ยนะครับระยะสั้นเหนื่อยนิดนึงครับเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือตัวของชุดของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ 1,050 นะครับขึ้นมาถึงโซนนี้เนี่ย คือเรายังไม่เห็น การไซด์เวย์หรือว่าการปรับฐานที่มีเรียกว่านัยยะสำคัญนะครับมีเพียงแค่การย่อในระยะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยพอชนเส้น200วันตรงเนี้ยมันเลยมีเขาเรียก
นัยยะเลย
sentiment แล้วก็มีเรียกว่าโอกาสที่จะปรับฐานเนี่ยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้ามองในแง่ของหุ้นหรือว่าในบาง sector เนี่ยกลุ่มแบงค์นะครับให้จับตาดูให้ดีนะครับเพราะว่าแบงค์หลายตัวเนี่ยมันเบรกแนวต้านสำคัญขึ้นมาได้นะครับอย่าง SCB หรือว่าตัวของ KBank นะครับที่ break high เนี่ย sentiment มาหมดนะครับ KTB นะครับรวมไปถึง BBL เนี่ยก็มาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยปัญหาคือ กนง.จะ ลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับถ้าลดอัตราดอกเบี้ยกลุ่มแบงก์เนี่ยมันก็จะถูก take profit นะครับเพราะฉะนั้น 1,270 เนี่ยผ่านไม่ผ่านต้องดูตอนบ่ายครับผมขออนุญาตแทงกักครับ
โอ้เพราะตอนเช้าหุ้นแบงก์สู้มากเลยอ่ะ
ใช่มันสู้จนแบบเลิกจะเล่นอะไรอ่ะถ้า คงดอกเบี้ยก็รับรู้ว่าโอเคครั้งถัดไปต้องลดแหละนะครับแต่ถ้าลดเลยแบงก์มันเข้าไม่ได้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ
เออจริง <laughs> เออเช้าวันนี้แบบว่า คุณผู้ชมเช้าวันนี้มันมีความแปลกประหลาดคือตลาดคาดนะคาดว่าเสียงส่วนใหญ่น่าจะเห็นกนง.ลดอัตราดอกเบี้ยซึ่ง
ใช่ ครับ ใช่
Impact อาจจะไป Impact แง่ลบกับหุ้นกลุ่มแบงก์แต่แบงก์สู้บวกแรงมากเลยวันนี้
ใช่ใช่ ครับใช่ นั่นแหละครับก็เลยกังวลนะครับแล้วก็ถ้าย้อนไปดูนะครับดอกเบี้ยที่ลดลงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู ครับ โอเคสเกลอาจจะไม่ตรงเดี๋ยวนะผมต้องใช้ตัว นี้ ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ เอาใหม่
โอ้ จริงๆเราไม่ได้มีแบงก์สู้อย่างเดียวนะคะวันนี้การบินไทยก็สู้เดลต้าก็สู้
ใช่ใช่ใช่คือตลาดพยายามสู้นะครับวันนั้นก็เลยมองว่าเอ๊ะ1270เนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะเบรกขึ้นไปนะครับแล้วก็อาจจะต้องหากลุ่มหรือตัว เป็นตัวตัวไปนะครับทีนี้พอเรามองในเรื่องของดอกเบี้ยถ้ามันลดนะครับในรอบนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ย SET Index มี Impact อย่างไรนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมขอภาพก่อน ปึ๊บ เอาตรงนี้ก็ได้ครั้งล่าสุดเนาะ ปึ๊บ ครับ มีขึ้น1ครั้งแต่ว่าส่วนใหญ่ลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวของSET Index นะครับที่กำลังทดสอบตัวของแนวต้านนะครับ 1,270 อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ผมว่าอาจจะไม่
คุณลองหายกำลังลุ้นเลยเนี่ย เดี๋ยวนะคะคุณลองเสียงหาย เดี๋ยวให้คุณลองเข้ามาอีกทีหนึ่ง ในภาพณวันนี้นะคะในภาพณวันนี้นะ SET Index ที่เราดูจากกราฟที่คุณรองตีไว้ให้เนี่ยเราจะมีเส้นค่าเฉลี่ยอีกตัวหนึ่งก็คือ SMA 200 วันอยู่ที่ 1,268 1,270 นี่แหละซึ่งเป็นจุดวัดใจพอดีพอดี พอดีพอดี เดี๋ยวยังไม่ได้ยินเสียงคุณรองนะคะ
ได้ยินไหมครับ
คำถาม ได้ยินไหมคะคุณรองได้ยินพี่ไหม
ฮัลโหลครับ ได้ยินผมได้ยินชัดครับ
ได้ยิน คุณ
โอเค
มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงคุณรองแล้วคุณรอง
อ่ะ
คำถามของพี่คือณวันนี้นะถ้าเรายืน
ครับ ครับ
แหมแอบลุ้นตามเลยถ้าเรายืนที่ 1,270 ได้
ครับ
โดยที่ระหว่างทางเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการสะสม ภาพของแนวโน้มจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นได้ไหม
ครับผม ใช่ได้ครับได้ครับแล้วก็คือตอนนี้เรามอง SET Index มันจะยกกรอบขึ้นไปเล่นด้านบนด้วยนะครับ
เนี่ยพี่ชอบวิธีการยกฟีโบขึ้นมาแบบนี้จังเลย
ใช่ใช่ใช่ คือมันเป็นเป้าจริงนะครับ มันก็จะมี 1,300 1,320 แล้วก็ 1,340 นะครับ แล้วก็โซนเนี่ย
อืม
1,300 เนี่ยถึง 1340 เนี่ยเป็นเป้าเลยนะครับ เพราะว่าถ้าชุดที่มันยกจุดต่ำขึ้นมาได้เนี่ยนะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยกรอบด้านบนมันก็คือ 161.8% แต่ความเสี่ยงก็คือถ้าขึ้นมาไล่ๆโซนแถวๆนี้แล้วก็ยังไม่แตะ
อืม
1,300 เนี่ย ไอชุดของการ rebound เนี่ยมันก็อาจจะถอยลงไปแล้วก็ sideway นะครับออกข้างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้ามองแล้วก็ดู sentiment ผมว่ามันมีโอกาสนะครับที่ตัวของ SET Index เนี่ยบ่ายนี้อาจจะถูก take นะครับแล้วก็ติด 1,270 นะครับสำหรับ SET Index นะครับแต่ถ้าทะลุเลยตลาดตอบรับในเชิงบวกเนี่ยมันต้องหาตัวเล่นนะครับจะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์ไหมหรือว่าพวกกลุ่ม leasing หรือบัตรเครดิตนะครับอันนี้ต้องจับตานะครับต้องจับตานะครับแต่ถ้าให้เลือกนะตอนนี้เนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสติดสูงกว่าครับผม
อ่า ค่ะ มีโอกาสติดสูงกว่าให้น้ำหนักเพราะว่า
ครับ
ก็เป็นน้ำหนักในช่วงบ่ายด้วยที่ทุกคนเก่งขึ้นมาจากเรื่องของลดดอกเบี้ยนะคะถ้ารอบแรกจริงๆอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นชนครั้งที่2ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
<laughs> อ่ะให้โอกาสรอบแรกไม่ผ่านรอบ2 ถ้ามีโอกาสย่อเราก็ต้องไปลุ้นรอบ3แต่ว่าย่อลงมาต้องไม่หลุด
ครับ
1,250 นะ
ใช่ใช่เลยครับใช่เลยครับถูกต้องครับ
ค่ะ มาดูตัวซีรีส์ยูบ้าง
ครับทีนี้ฝั่งของตัว TFEX นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยแม่มันดันดูดีแล้วก็ข้ามเส้น
อืม
200 วัน
ที่ไปข้ามก่อนซีรีส์ยูข้ามก่อน
นะครับ ใช่ 817นะครับ817นะครับทีเนี้ยถ้าเรามองในตอนนี้เนี่ยนะครับกลยุทธ์ที่ดีคืออะไรนะครับกลยุทธ์ที่ดีก็คือ ยังเป็นการ long future แต่ short call option อยู่ดี
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าขึ้นต่อนะครับมันก็จะมีแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่ที่840นะครับเป็นเป้าหมายนะครับเป็นเป้าหมายแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็ไปต่อน่าจะจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยมองว่าน่าจะ long future ได้แต่ short call option แล้วทำอะไรนะครับ long put option เก็บไว้บ้างก็ดีนะครับ S50U25 P นะครับ820 at the money ตอนนี้เนี่ยพรีเมียมมันอยู่สักประมาณ22นะครับ22 ถ้าตลาดติดแนวต้านสำคัญและย้อนกลับลงมาที่ 800 หรือต่ำกว่า 800 เนี่ยโอ้โหอันนี้พุทจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นแข็งแกร่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำตอนนี้เนี่ย short call นะครับ long future ก่อน step แรกนะครับ short call option แล้ว long put option เก็บเอาไว้ครับผม
Short call ที่ 820 เท่ากันไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันจะได้ในตัวของin at the money เนี่ยมันจะดูง่ายนะครับในแง่ของจังหวะ แล้วก็ถ้าย่อหรือว่ามีการกระแทกเนี่ยแล้วก็ลงไปที่แนวรับก็ค่อยtake profit สำหรับการ short call นะครับแล้วก็ถือ long put เก็บเอาไว้เวลาที่มันลงมาที่แนวรับสำคัญครับ
อันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับกลยุทธ์นะคะ ทั้ง TFEX แล้วก็ใช้ option เข้ามาช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงด้วยนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมในส่วนของ TFEX ดูทองบ้างคุณน้องทอง
ครับ
สรุปแล้วยังไงทองจะยังไง
ก็ไม่ดีครับ เพราะว่าทองเนี่ยมันติดแนวต้านนะครับที่ 3,400 เพราะฉะนั้นเนี่ยทองเราคิดว่ามีโอกาสย่อลงไป 3,300 3,280 นะครับหรือว่าอาจจะถึง 3,250 ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของทองคำเนี่ยรอ sideway down ลงไปที่แนวรับต่ำกว่า 3,300 แล้วค่อยตั้งรับดีกว่าครับ ตอนนี้ติดแนวต้าน 3,400 ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับผม
คุณลองว่าไอ้ที่เขา sideway ยาวๆนานๆแบบนี้มันเป็นสะสมใหม่หรือเป็นออกของ
เราคิดว่าถ้าขึ้นเลยเนี่ยก็มันต้องเบรกอะครับแต่ถ้า sideway แบบนี้นะครับมันต้องเช็คมันต้องเช็คครับมันต้องเช็คครับ
นี่มัน sideway นานมากเลย
ใช่ใช่ใช่ โอเคถ้ามองนะครับถ้ามองในตัวของindicator
ประมาณ4 เดือน
เนี่ยเหมือนมันยังมีอีกรอบหนึ่งนะครับให้ลุ้นนะครับให้ลุ้นก็คือเบรก3,440นะครับถ้าเบรกตรงนั้นได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการทะลุแนวต้านใหญ่นะครับที่เป็นลักษณะของตัวด่านสำคัญนะครับแล้วก็วิ่งต่อไปที่ 3,700 หรือว่า 3,800 เหรียญได้เลยครับผม
แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องผ่านกันนะ จะขึ้นไปแตะๆแล้วลงไม่ได้นะ
ใช่เพราะว่า ก็ส่วนใหญ่มันจะ sideway ขึ้นไปชนแล้วย่อครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พอมันกระแทกลงมาปุ๊บมองแนวรับไว้ก่อน 3,280 ถึง 3,250 ค่อยลองหรือค่อยเข้าซื้อครับ
ค่ะ เทรดตามกรอบไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
ใช่
และผ่าน 3,400 อันนี้ค่อยว่ากันเรื่องใหญ่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่าเงินบาทอะคะ
ค่าเงินบาทยังไม่มีอะไรโทนเหมือนจะไปทางอ่อนค่านะครับเพราะว่าโลเดิมเนี่ยนะครับ แนวรับสำคัญที่ 32.1 32.2 ตรงนี้เนี่ย มันพยายามที่จะฟื้นพยายามที่จะดิดกลับนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ยไอตัวของบาทมันต้องอ่อนค่าเร่งตัวนิดหนึ่งนะครับไปที่บริเวณ 32.7 แถวนั้นเนี่ยมันจะเป็นเซนติเมนต์อ่อนค่าในภาพใหญ่มากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวของทองคำโทนของค่าเงินบาทคงเป็นโทนอ่อนค่าแต่ว่าน่าจะขึ้นไปแถว 32.5 32.7 แล้วติดแถวนั้นก่อนครับ
คุณลองว่าถ้าบ่ายนี้ลดดอกเบี้ยจะมีโอกาสไหมจะเด้งถึงไหม
ก็อาจจะวิ่งขึ้นไป 32.7 ได้เลยนะครับถ้าลดดอกเบี้ยครับ
แต่ถ้าขึ้นไปชน 32.7 อันนี้ก็ชนกรอบแล้วนะ
ใช่แล้วเราต้องไปดูว่าไอ้ตัวของ dollar index เนี่ยนะครับมันจะกลับมาแข็งค่าไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ dollar index เนี่ยมันพยายามจะ sideway นะครับเพื่อตั้งลำขึ้นไปเป็นภาพของการแข็งค่านะครับแต่ว่าปัญหาคือไอ้ตัวของ dollar index เนี่ยชน100นะครับรอบที่แล้วมันไม่ผ่านเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงคือถ้า dollar index อ่อนค่านะครับหลุด97.8 หรือ 97.7 เนี่ยนะครับ dollar index จะอ่อนค่าลงต่อเนื่องในภาพใหญ่นะครับแต่ว่า indicator เนี่ยมันเหมือนกับจะพยายามให้ dollar index เนี่ยมันกลับไปแข็งค่ามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นโทนของบาทเราเลยมองว่าน่าจะเป็นภาพของการอ่อนค่ากลับขึ้นไปก่อนครับ
ค่ะได้ค่ะอันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมวางกลยุทธ์ด้วยในการลงทุนในวันที่อยู่บนความคาดหวังแล้วก็สินทรัพย์หลายๆสินทรัพย์อยู่ในจุดวัดใจ
ครับผมใช่เลยครับ
ทั้งหมดเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณรองมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ